ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศสำนักงานตำรวจแห่งชาติกำหนดจำนวนค่าปรับกรณีทำผิดตามพรบจราจรทางบกฉบับใหม่โดยให้มีผลบังคับใช้ในวันนี้ค่ะ เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศสำนักงานตำรวจแห่งชาติเรื่องการกำหนดจำนวนค่าปรับตามที่เปรียบเทียบสำหรับความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกโดยเป็นการกำหนดค่าปรับสำหรับผู้ขับขี่ยานพาหนะประเภทต่างๆรวมทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบห้าข้อโดยมีค่าปรับขั้นต่ำสุดสองร้อยบาทไปถึงสูงสุด หนึ่งพัน บาทซึ่งต่างจากเดิมที่จะใช้ดุลยพินิจในการพิจารณาเปรียบเทียบปรับในแต่ละข้อหาอย่างเช่นเรื่องไม่พกใบอนุญาตขับขี่จากเดิมปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทเป็นข้อหาไม่สามารถแสดงใบอนุญาตขับขี่ได้ปรับสองร้อยบาทรถมีค่าควันดำเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดจากเดิมปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทเป็นปรับ หนึ่งพัน บาทไม่ปฏิบัติตามเครื่องหมายจราจรหรือสัญญาณไฟจราจรจากเดิมปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทเป็นปรับห้าร้อยบาทขับรถบนทางเท้าโดยไม่มีเหตุอันสมควรจากเดิมปรับ สี่ร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทเป็นปรับห้าร้อยบาทไม่ขับรถตามความเร็วที่กฎหมายกำหนดจากเดิมปรับ สองร้อย ถึง ห้าร้อย บาทเป็นปรับ ห้าร้อย บาทไม่สวมหมวกกันน็อกขณะขับขี่รถจักรยานยนต์จากเดิมปรับไม่เกินห้าร้อยบาทเป็นปรับสี่ร้อยบาทและคนซ้อนไม่สวมหมวกกันน็อกจากเดิมปรับไม่เกินห้าร้อยบาทเป็นปรับแปดร้อยบาทสำหรับใบสั่งที่ใช้ในปัจจุบันนี้จะใช้ไปถึงสิ้นเดือนตุลาคมจากนั้นหนึ่งพฤศจิกายนจะเป็นใบสั่งรูปแบบใหม่ที่ผู้กระทำผิดสามารถนำไปชำระค่าปรับพื้นที่ใดก็ได้ค่ะ